ครับยายสินกินแซบครับผมกินแซบว่ามันกิน
สวัสดีค่ะ มาเด้อมากินข้าวของยายสินกินแซ่บเด้อ
อ๋อครับผมสวัสดีครับยายสินกินแซบครับ
มามากินข้าวกินข้าวกินข้าวนำกัน
มาเด้อจ้า
ดำเนินรายการโดยไอโจ ชาแนลครับผมนี่ครับมื้อนี้ก็มีเมนูเด็ดๆคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ไอโจไปหาเห็ดมามื้อเช้าครับไปไต่เห็ดมาก็มีลาบเห็ดปวกครับนี่ครับเฮ้ยลาบเห็ดปวกเพิ่นว่า
ปน
ป่นเห็ดปวกครับป่นเห็ดปวกนี่ก็
น้ำพริกเห็ดปวก
มีแกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปวกครับแล้วก็นี่อีกอันนึงก็ต้มยำไก่บ้านครับ ต่อไปก็นี่ครับไก่ย่าง นี่ฝีมืออีแม่ครับอีหยังนี่แม่
ซุปแตง
ซุปบักแตงครับฝีมือยายสินกินแซ่บเนาะครับเนาะโอเคครับผมมามากินข้าวเช้านำกันครับผม เช้านี้ที่บ้านถาวรครับมื้อนี้เราก็จะกินข้าวเช้า กับโฮมกันคือเก่านะทุกคนก็มากินนำกัน จะมีความสุขนำกันนะครับเนาะไป กินข้าวนี่ครับไอโจไอโจที่นั่งข้างๆกล้องดู มามามากินข้าวครับผมพี่น้อง
โอ้
เป็นยังไงคือหอมแต่
เจ็บเบ้า
อันนี้แม่นี่
กินเบิ้ง
ต้องหอมนะ
เดี๋ยวทำ
อืม รสชาติโบราณมากครับ วันนี้น้องสมไปโรงเรียนครับไม่ได้อยู่กินข้าวน้ำดอกเพราะว่าข้าวเช้านี่กินกันประมาณเก้าโมง มื้อนี้
ขอหนึ่งไปเนาะ
เอ้า
ไม่ตก
นั่นก่อน
ขาดขาดมา
สามเนาะ
เนี่ยขึ้นมา เกี่ยวยังเดียว
โอ้ยานมันขึ้นลงเรียกจางไว้เว้ย
จางก่อนเนาะ
เอาขึ้นได้นี่กับมันจาง
จางเอาขึ้นได้เด้
มันเข้มมันเอาขึ้นมาได้
ผมว่าผมว่าแซ่บว่ะกินได้มื้อนะ
แต่ว่าที่
กินได้มื้อนะ
เดี๋ยวมาใส่ เราจะที่ตรงเดียวเดี๋ยวก็ว่าเขากินได้เขาก็เขาก็ใส่อีกน้ำปลา
อืม
น่าจะมาผมเนาะ <laughs> จะสม
เอามันสมดิ อืม
ใส่น้ำขามเปียกมันก็ส้มแห้งนะ อันว่าใส่น้ำขามเปียกมันบ่เป็นตากิน
นั่นอยู่ มาครับป่นเห็ดสุดยอดครับ
มันบ่มีใบนั่นเนาะ
กับข้าวอยู่บ้านมีแต่ผู้เฒ่าครับมันสิกินออกจืดๆจังหน่อยแม่มันกินเผ็ดบ่ทาได้ครับ กินหมาก ก็เลย ต้องกินจืดจังหน่อย แต่ว่าเผ็ดนี่กินบ่ได้เลย บรรยากาศเช้านี้ก็ธรรมดาแล้วครับฝนตกมืดมือช่วงนี้
มันอยู่มาขึ้นเออ ต้องมีต้องไหน
ถ้าจะฝนตกปุ๊บนี่เห็ดออกเลยนะ แต่ฝนบ่ตกก็บ่ได้กินหรอก
เจ้าเล่าเขาอยู่ห่างเดียวกัน
หืม
เจ้าเล่า
ต้องแล้ว
ไปนั่ง
ที่บ้าน
ลง
ตั้งอยู่ตั้งแต่ติ๊กเนี่ย
แล้วผมไปเอา เรียกข้อมูล
เมื่อถึงเขา
แฟนกลับไปยุยเป็นเนี่ยท่านแนะนำหน่อยพี่สาวนะบางคนบ่ทันได้รู้จัก เพิ่นบอกว่าไปตัดแว่นใหม่ใส่แนวนั้นแต่ละตอน แว่น
เออแม่เนี่ยเด้อวันนี้อันจื้อ
แว่นขาหักครับ
เห็นหักหลายอันแล้วคือจะได้เงิน
จริงๆแล้วคือมีหลายอันครับแต่ว่ามันหักทุกอันครับ
เห็นหักหักเอง
อืม
คุณซ้ำ
ก็เลย ใส่จังซี่แหละครับมาตรฐานครับ ใส่ของดีหลายบ่ได้หรอกมันสิพังคือเก่า
มาหลายอันแล้ว
อืม มันตามตลาดนัดแม่นบ่ คือสายตาเขาก็คือไปไปลองวัดเอา คือใส่ของตาเขาแล้ววัดเอาเนาะ บ่ได้ว่าวัดวัดสำนักสำนี้
อ๋อ บ่เอามาใส่มึง
อืมใส่เราเห็นชัดค่อยซื้อ จังซี่แหละครับคนบ้านนอก บ่ได้ว่าไปเบิ่งให้หมอวัดส่ำนั้นส่ำนี้เดี๋ยวเขาวัดโดยสายตาเจ้าของเนาะ
เป็นตาตลาดจ้า ไม่ได้ตัด
เอามาลูกกินข้าว
ว่างว่างบ่ ที่ดีเมื่อไหร่จะไปต่อเนี่ย
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เฮ้ยก็ดัง
โอ้เขียนให้แน่
เนี่ย
นาทีเลย
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวหนึ่งปีให้
สี่ไปเจ็ดเจ็ดบ่
เดี๋ยวหนึ่งปีก็มาหรอก
เฮ็ดไปท่องเที่ยวไปท่องเที่ยว
โอ้
โอ้
เดี๋ยวแรกเลยบ่
เอ๊ะ
เดี๋ยวแรกเลยบ่
บัว
เอ้า
อืม
มันไปต่อเป็นออกมา
ไปกับไผคือสิบ่ได้
ก็ไปตีไปเอาเองไปท่องเที่ยวแล้ว เมื่อไหร่
นี่เห็นงานมาจากเมืองเยอะอีกว่ามามาชวนกันมาชวนหนี
ไปเก็บเห็ดน่ะเหรอ
มันมันเล่าเลยว่ามันเล่าไปได้เลย
เอามาตัว
ลูกนี้เขาหรอบ่ อ๋อ กินข้าวเช้าครับ
จะพี่หลับเลยนะ
ว่างก็เปิดเบิ่งอยู่อ่ะ
เดี๋ยวก็ถือเราก็
เดี๋ยวว่าคือเสียอีกแล้ว
อืม
เนี่ยเมื่อก่อนหนูได้เสียดูหลาย
เสียอีกวันนี้ก็บ่มีผู้ถือให้เด้อ
เก่ง
อืม
ที่เห็นให้บอกหลาย
ไทย
วิ่ง
เห็ดปวก
อะไรล่ะ
ไม่เก่งที่จะ
โอ้ยเพ่ง
โอ้
ได้
ใช่เพิ่นแล้วมาโรงงานบอก
โอ้
แม่เอาต้อง
เดี๋ยวอยู่หมองนึงมันทั้งไปบนเห็ดปวก
กดมันนั่ง
ผู้ใดเบิ่ง
มันเขาเอาหมดเลย
แม่ไปเอา
คือพ่อมือว่ะ
ส่วนไว้ทั้งหมู่ว่าไปก็ไป โหมา
อัน
ไม่ยังเลยอ่ะ
อันนั้นนั่นกินเขาแล้วไปเก็บเห็ดอีกแหม่มึง มาหาหาไปก่อนไม่ตื่นไปเลยเป็นกี่อยู่เขาบ่พออืมมันมีหมองเป็นกี่อยู่ดิ
อืม
มีเนาะไปดู
ก็ไปแล้วบอก
ฮะ
ก็ไปแล้วบอก อืม
บ่ มัน บักบักบักอ้ายบอกบักหนาใหญ่ๆ
อืมบางกร
เออหนามันกว้างเนาะมันเอามือต่อยหำน้องมัน ยายแจมว่าจะไปอันนี้น้อง
ก่อน
อย่าเอามือเฮ็ดว่า
มันมีหยอดแล้วก็กินกินกับเว้ยคนเห็ดนี่
แซ่บเลย
บ่น้องมัน
เก็บบาลง
อันนั้นเดี๋ยวบ่
จ้ะแซ่บแซ่บ
บาลงไปเก็บมาไปเก็บ
มันอยากก็ หาเนี่ย
ช่วงนี้เห็ดปวกอุดมสมบูรณ์ครับมาตรฐาน เขาจะเอาไปเก็บแตกเต็มเขาอยู่ไปตัวไป
เกิดไว้ครับนี่อะไร
โยบอกอีหยังนะ
ว่าไปเดินในตลาดนัด ใครไอ้แจ้งหน้าแจ้งตามมาโอ้คนยังต้นกันอยู่ดีนี้
โยไปอย่างไร
หืม
เก็บมีแสง
ต้อง
ของไทยโลกอ่ะ
ว่า
อ่า
เงินเจ้าบาทละ
ฮะ
เจ้าบาท
แล้วบาท
กล่องเจ้าบาท
ถามโต๊ะจีนเบิ้งโต๊ะจีน
กูหนีจืด
ยินเสื้อไหนวะ
นะครับ
บาทตัวปีกล่อง
ยืมอะไร
<laughs> ตอนนี้ก็จำเจียม
วันที่สามไปอยู่บ่โนนสุวรรณ
วางกับที่ใจอยู่
ไปหยัง
เอ้ากับบุญนั่น
ไปเบิ่งเทศกาลผลไม้เขา
เขาอีทุกปีตัว
อ่าพวกเองก็ว่าเขาจังแล้ว
อ๋อ จนเราก็จัดอยู่กันนั่นจันทีเราไปบ้านเขาขึ้นป้ายไว้เด้วันที่สามมิถุนายน
อืม
โอ้
อยู่เดี๋ยวนี้ถึงหน้า
เรื่องไหนเนี่ยยาย
นั่นล่ะ
อีกบ่จักมื้อหามื้อเลยนะ
อืม มันเก่าเลย
เอาเนาะ นี่นอนมันยังเที่อยู่นี่ผมกับวันเสาร์ผมว่ามันจะไป
อันพ่อพ่อป้าไล่ให้ว่าวันที่สามตัววันเสาร์เย้ ลากสิไปบ่ ขี่เลยวันเสาร์ที่สาม
คุยบ่สะใจครับตักสดเอาเลย
อันนี้แต่พวกเราก็ส่งไป
ไก่บ้าน
ปรุงมาอีกเด้อ
ทำไมต้องหนามันเดือนเนาะ
มันคือไก่พันธุ์
แต่แต่ถ้ามันจะกินเลย มันเป็นเอือ
ต่างมัน
อืม
มาแสบเราไก่บ้าน
มันมันมันเป็นมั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 นธรรมดาเนาะมันมาอาหาร
เดี๋ยวมาขายอีก
พอมีคุณเด็กข้างเลยขายเองเนาะ
ฮะ
มีคุณเด็กข้าง
กินหัวใหญ่
บ้าทั้งกลัว
แค่สองเนาะลูกกินแค่เดียวเนาะ
อืม
แต่มันอยู่แค่แก่
ก็ว่าคิดว่ามันต้องเกิดของหัน หมองบู
เดี๋ยวไปเก็บโลดหาได้มากเลยขาย ถ้ามันออก
คิดว่าจะเกิด ต้องเกิด
ถ้าบ่ขายแพงถึงเขาก็ได้
แค่มีดีคนไหนคะคนตื่นแต่หมูน้ำคนนี้คนไหนเนาะ
อันอันเขาขายโลสามร้อยเจ้าขายแค่สองร้อยห้าสิบ
คนไหนต้องมากินแล้วก็นี่ โอ้ย
หา
บางคนก็ขาย
ร้อยยี่สิบห้ามัน
ขายสามร้อย
อืมขอที่ว่าโลนึงสองร้อยยี่สิบห้า อืมร้อยยี่สิบห้า
ทุกอย่างครับ ยายสินกินแซบครับ ฝากติดตามครับอีแม่อิ่มไปแล้วว่าใจฟอดอยู่ว่าหันว่าท่านคนลุกตั้งงานไปเลย <laughs> ขอบคุณมากมากครับผมสำหรับการติดตามคลิปคลิปนี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ